รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ เหตุผลที่ผมและทีมงานคนมันพันอาสาเดินทางมาที่นี่เพราะเราได้รับการประสานข้อมูลถึงเรื่องราวความเดือดร้อน โดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัย และโอกาสทางอาชีพของครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งนั่นก็คือครอบครัวของเด็กชายเกียรติคุณเรือนดี หรือน้องต้นกล้า นักเรียนชั้นป .6 ของโรงเรียนราษฎร์บำรุง ที่อาศัยอยู่ในเพิงพักเล็กๆ ท้ายที่ดินของเพื่อนบ้าน กับแม่ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก และภาวะโรคไตแทรกซ้อนทำให้อาชีพหลักของครอบครัว นั่นก็คือการขายขนมครกต้องหยุดชะงักลง รายได้นั้นขาดไป แต่ความทรุดโทรมของร่างกายกับโรคที่รุมเร้ายังมีมากขึ้นครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็นบ้านน้อง เราคิดว่าบ้านหลังนี้มันไม่น่าจะอยู่ได้แล้วมันเหมือน มันพร้อมที่จะพังลงมาได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาถึงก็จะพบแม่แล้วก็มีหมาของแม่ซึ่งแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเลี้ยงหมารักหมา
มันเป็นที่ของ ปลายที่ของป้าหงต้มแซ่บแต่ว่าป้าหงให้เรามาอยู่แบบกันให้เราเลยว่าอยู่ไป ช่วยดูแลป้าหลังบ้านด้วยอยู่เองปลูก เอง4 เสาหลังคามุง3 แผ่นอยู่ได้ คนนู้นให้คนนี้ให้เราก็ต้องเก็บไว้ของเหลืออย่างเขาทำ อะไรสังกะสีที่เขากั้นไม่ให้เวลาเขาเทปูนน่ะ มันมีปูนติดแม่ยังต้องเอามาเลยเพื่อให้ลูกไม่ต้องโดนงูการเป็นอยู่ เราอาจจะอยู่ลำบากแต่เราต้องให้ลูกเราสบายเสื้อผ้าต้องเรียบพูดจาต้องเพราะ
เราก็เย็นกลับมาจากโรงเรียนก็ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน
มีอะไรบ้างครับแม่
หุงข้าว กวาดบ้านล้างจาน ถูบ้านแล้วก็เลี้ยงหมาไม่เคยอายครับ
จากความเดือดร้อนดังกล่าวเกิดการรวมพลังความดีของอาสาสมัครหลากหลายกลุ่มทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานด้านความมั่นคงและอาสาสมัครกลุ่มอื่นๆรวมกันปรับปรุงซ่อมแซมบ้านจัดหาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นและปรึกษากันถึงแนวทางประกอบอาชีพในอนาคตหนึ่งในตัวอย่างที่ดีในการช่วยผู้ด้อยโอกาสรวมกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันครับ
เห็นทีแรกเลยรู้สึกว่าบ้านเขาจะดูเก่ามาก แล้วก็ไม่มีอะไรเลย บ้านจะดูเก่าๆ ก็สงสารน้องเขาที่ต้องอยู่อาศัยแบบนี้
ก็เราทราบข่าวจากทางรายการ อยากจะทำ สิ่งที่มันเกิดโอกาสทั้งผู้รับ และโอกาสทั้งผู้ให้ให้การเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ติดตามภารกิจช่วยเหลือครอบครัวน้องต้นกล้าของคนพิจิตรและอาสาสมัครกลุ่มต่างๆในรายการคนมันส์พันธุ์อาสาวันนี้ครับ เนี่ยครับคือ บ้านของน้องต้นกล้าคุณแม่นะฮะหรือว่าน้าหมาของเรานะครับผมโอ้โหซึ่งต้องบอกว่าแวบแรกที่เห็นนี่ มันเก่าแล้วก็โทรมจริงๆครับจากที่เห็นนะก็คือ วัสดุอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของบ้านหลังนี้ก็คือ สังกะสีนะฮะกับไม้เป็นเศษไม้เก่าๆเศษหน้าต่างเศษประตูนะครับผม แล้วก็เป็น สังกะสีเก่าแล้วก็มีแผ่นยิปซัมเก่าๆมีส่วนที่เป็น อิฐบล็อกนะฮะเท่านั้นเองตรงส่วนเดียวนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า มัน ดูเก่าแล้วก็โทรมจริงๆครับเพราะว่าไม้ที่เอามาทำเป็นกำแพงฮะมันเอามาตอกแบบนี้นะฮะก็จะเกิดรูเยอะแยะมากมายเลยฮะแล้วแถวนี้ก็ดูใกล้ๆป่าด้วยนะครับผมอาจจะอันตรายต่อยุงแมลงแล้วก็งูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยครับผมซึ่งข้างหน้านี่เห็นเลยฮะน้องหมานะฮะจำนวนประมาณเป็น10ตัวเลยนะครับ บ้านหลังนี้นี่อยู่กันมานานขนาดไหนครับแม่
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีที่แล้วนี่เป็นแบบนี้ไหม
ก็เป็นแค่4 เสา ไม่มีห้องน้ำ
ขึ้นเสา4เสา
ค่ะ
ไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำถ้าปวดหนักปวดเบาเราก็ต้องไปบ้านคนอื่นเขาไปขออาศัยค่ะ
ไปอาศัยบ้านคนอื่นเขา อันนี้ก็คือแต่งเติม <laughs> ทำเองไปเรื่อยเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้นี้ที่เข้าไปดูแอบชะโงกเข้าไปดูในบ้าน เห็นหลังคารั่วหลายจุดเลย
ค่ะ
อย่างนี้เวลาหน้าฝนเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องกางร่มอยู่ในบ้าน
กางร่มอยู่ในบ้านเลยโอ้โห
ค่ะ
นอนกันได้ไหมแม่
นอนไม่ได้ก็ต้องนั่งหลับกัน
ครับแล้วหมานี่เอามาจากไหนแม่มันเยอะมาก
มันมาขออาศัยอยู่ด้วยอ่ะ เพราะมันท้องมาด้วยเราจะไปทิ้งมันก็
อ่าฮะ
เรายังโดนทิ้งขว้างไปแล้ว เราจะไปทิ้งหมาแมว
อ๋อคือเราโดนทิ้งขว้างมาก่อนเราก็เลยไม่อยากจะทิ้งหมาแมว
มัน ค่ะ
ที่คุยกันไว้กับ ทีมช่างแล้วก็ทีมที่เรามาอาสาก็คือเดี๋ยววันนี้เก็บของก่อน
ครับ อืม อืม
เก็บของออกเอาที่จำเป็นแยกไว้
ครับ
ที่จะทิ้งก็เอามารวม
อืม
ขนไปทิ้งนอกแล้วก็
อืม
รื้อออกให้หมด
ครับ
ให้เหลือแต่โครงสร้างว่าดูว่าตรงไหนควรจะ แก้ไขซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่
อืม ครับ จากการปรึกษาหารือและร่วมวางแผนการของอาสาสมัครกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครกลุ่มเคสปีดเจ้าหน้าที่จากอบต.ท่าหลวงจังหวัดพิจิตรสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรกลุ่มอาสาสมัครทหารจากหน่วยมทบ36และอาสาสมัครชาวบ้าน กำหนดเป็นภารกิจในรายการคนมันพันอาสาคือภารกิจซ่อมแซมบ้านและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้กับน้องต้นกล้าและคุณแม่ ร้านวัสดุก่อสร้างนี่คุณครูฟิลบอกว่าร้านนี้รู้จักกันนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะว่าเราจะต้องซื้ออะไรกันบ้างครับผม
ของส่วนของปุ๋ยเนี่ย เขาเป็นเจ้าของร้านสิริวัลการไฟฟ้าเขาโทรมาบอกว่าให้สั่งแล้วก็ลงบัญชีไว้ก่อนลงชื่อเขานะคะเป็นสังกะสี30แผ่น สังกะสี
กัลยาณมิตรนะฮะ ชื่อพี่ปุ๋ย
ชื่อพี่ปุ๋ยเป็นเจ้าของร้านการไฟฟ้าสิริวัลการไฟฟ้าในตลาด
ก็คือช่วยเหลือแต่ว่าตัวเองไม่อยู่
ตัวเองไม่ว่างเพราะว่าทำรายการ
ให้มาสั่งแล้วก็
อยู่ร้านไฟฟ้า
ลงบัญชีไว้
ใช่ถ้าไฟฟ้าอะไรขาดก็ไปร้านเขาได้
เราก็สั่งเต็มพิกัดเลยแล้วกันฮะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้นี่พื้นที่ทำงานของเรานี่คึกคักมากเพราะว่านอกจากอาสาแล้วนะฮะมี ชาวบ้านนี่ใกล้ๆก็มาช่วยกันด้วยและนี่เลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร
วันนี้ที่ทางกาชาดมาเนี่ยก็เอาไม้มา
มีไม้
มีไม้มามีสังกะสีมีของมา
อันนี้เป็นไม้อะไรยังไงครับ
เป็นไม้ตามที่ว่าไม้ที่เราใช้แล้วแต่ว่าสภาพยังดีเราช่วยเหลือชั่วคราวก่อนวันนี้นะคะเพื่อให้น้องอยู่ได้ในวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าเราว่ากันอีกทีวันนี้เอาอยู่ได้แล้วอยู่ได้อย่างปลอดภัยก่อนนะคะส่วนของข้าวในบ้านเครื่องใช้เดี๋ยวพอทำบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางกาชาดมี
เมื่อกี้เห็นได้ยินท่านนายกบ่นอยู่ว่าโอ้โหของมันไม่ไหวแล้ว
มากต้องทิ้งค่ะเดี๋ยวกาชาดเอามาใหม่
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.